สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็อยู่เกม Construction Simulator สาม นะครับผมนะ นะครับอยู่กับงาน เก่างานเดิมนะครับนะ งานโคกหนองนาเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม นี่ครับผม ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำแมปต่อๆไปนะครับผมนะ เนี่ยผมเราก็จะทำงานไปเรื่อยๆเลยนะทุกคน ไปกันเลยครับผม ลุยงานกันไปเรื่อยๆครับผม ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับนะ นี่เลยนะครับท่านผู้ชม ครับเดี๋ยวผมเอารถเกตมาปรับหน้าดินหน่อยนะครับนะ รถเกตมาปรับด้านดินด้วยหน่อยนิดนึงนะครับนะ จะได้แบบทำงานง่ายๆหน่อยนะครับท่านผู้ชม นะครับเดี๋ยวเรามาปรับหน้าดินตรงแมคโครนะครับ คิดว่า ปรับได้ไหมทุกคน หรือว่าให้แมคโครเนี่ยขุดจนไอ้นี่ก่อนขุดจนเสร็จก่อนเนาะทุกคนเนาะ ครับ เอารถเข้ามาไว้เฉยๆนี่แหละเออ เนี่ยผมรอให้แมคโครขุดเสร็จก่อนนะครับนะ สำหรับวิดีโอนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับท่านผู้ชม ชมการขุดโคกหนองนากันนะครับนะ ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับนะ เพื่อนำแบบไปเล่นนะครับนะ ฝากดูคลิปให้จบให้ด้วยนะครับนะท่านผู้ชม นี่เลยนะครับนะ เราก็จะทำไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมแบบนี้ ผมคิดว่าน่าจะไม่นานนะครับท่านผู้ชมก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับนะ อีกไม่นานหรอกนะผมว่า นี่เลยนะครับนะ ไปเรื่อยๆเลยนะท่านผู้ชม คลิปหนึ่งว่าจะเอาสิบห้านาทีพอมั้งนะ ทุกคนดูคลิปผมไม่ค่อยจบนะถ้านานเกินไป ไม่จบเลยแหละนะ คลิปผมมันน่าเบื่อนะ <laughs> เราก็ต้องค่อยๆทำไปนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ปั้นคันคูนะครับนะเพื่อเป็นทางรถนะครับ จะทำเป็นทางรถนะท่านผู้ชม นี่ครับ เราปั้นคันคูนะเพื่อเป็นทางรถนะ เพื่อให้รถวิ่งได้นะท่านผู้ชม นี่เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ปั่นได้ประมาณนี้แล้วนะครับนะ นี่เดี๋ยวต่อไปเราก็จะเอารถเกรดนะครับเกรดมาเลยนะท่านผู้ชม ผมจะเอารถเกรดเกรดมาเลยนะท่านผู้ชม เพื่อให้ดูให้เห็นว่าแบบระดับมันอยู่ตรงไหนยังไงนะครับนะ ไปกันเลยครับ มาดูหน้างานกันครับว่าจะออกมาเป็นยังไงนะครับ โอเคนี่นะครับมุมมองภายในได้ครับ มองไม่ได้โอเคไม่เป็นไรมุมนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับตั้งลำให้ตรงครับวางใบดันลงโอเค เดินหน้าครับทีนี้เดินหน้าครับ โอ้โหเดินหน้าครับ เดินหน้ากันเลยนะครับท่านผู้ชม ใส่เกียร์เดินหน้าอย่างเดียวนะครับนะ วางใบดันลงอีกโอเค เดินหน้าครับ ทีละนิดนะท่านผู้ชม มากทำมากไม่ได้นะ นี่เลยครับนี่ครับ ถอยครับถอยถอยถอยเดี๋ยวตก เดี๋ยวตกนะท่านผู้ชมนี่ครับ วางบันไดลงไปครับ โอเค เดี๋ยวเราจะจับระดับให้ได้นะท่านผู้ชม เดี๋ยวก็อาจจะไม่ใช่ตอนนี้นะครับนะ เพราะว่าพื้นที่ยังไม่กว้างนะครับจับระดับยากมากนะทุกคนถ้ารถไม่ไอ้นี่ ถ้ารถตั้งลำตรงไม่ได้นะท่านผู้ชม คือมันจะจับระดับยากมากเลยนะ มันต้องให้รถตั้งลำตรงให้ได้นะครับถึงจะจับระดับได้นะ ครับเราก็เลี้ยวมาอย่างนี้เลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราค่อยเอารถเกรดขึ้นมาครับรถเกรดเดอร์ ตอนไหนที่จับระดับได้นะครับผมค่อยจะเอารถเกรดขึ้นมานะเพื่อจับระดับแบบไอ้นี่เลย แบบเรียบเลยนะครับนะเพื่ออย่างนั้นนะทุกคน รถไอ้เนี่ยไม่เรียบให้ผมหรอกนะ เพราะว่าผมไม่เก่งนะครับนะผมทำยังไม่เก่งนะท่านผู้ชม นี่ครับผม จับระดับได้นิดนิดหน่อยหน่อยก็เอาแล้วนะครับนะ จับระดับเพื่อแบบ ให้ดันง่ายนะครับต่อไปนะ เราจะได้ไม่ดันยากนะอุ้ยดันโอ้โหอะไรเนี่ยลูกพี่ ยิ่งจับระดับยิ่งเละนะครับตอนนี้ ยิ่งทำยิ่งเละนะท่านผู้ชม เราก็จะหมุนรถอยู่อย่างนี้แหละทุกคน นี่ครับนี่ครับเริ่มได้แล้วทุกคนเริ่มได้แล้ว ถอยตั้งลำใหม่ครับ โอเค ถือว่าการจับระดับโอเคแล้วนะครับท่านผู้ชม แป๊บเดี๋ยวเราดึง ยังไงอะ นี่ครับเดี๋ยวเราทำแบบนี้มาก่อนนะ นี่เลยนะครับทุกคน ทำไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม ก็อาจจะนานหน่อยนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าแมปนี้อาจจะเป็นงานละเอียดนะท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะ คือคิดไปทำไปครับทุกคนไม่มีแบบนะแมปนี้นี่ไม่มีแบบนะ คือคิดไปทำไปนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ครับสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ ฝากกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับใครดูคลิปจนมาถึงตอนนี้แล้วก็ฝากคอมเมนต์บอกผมให้หน่อยนะครับนะ คอมเมนต์บอกผมให้ด้วยนะครับนะ ผมต้องการกำลังใจในการทำคลิปครับผม